ข้าราชการการเมือง
ครับ ก็อยู่ที่ทางนายกรัฐมนตรีแล้วครับว่าจะเลือกทำอย่างไรกับโผผมได้ข่าวมาแว่วๆว่าทางนายกรัฐมนตรีบอกว่าโผไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลย ท่านเห็นเอกสารชุดนี้หรือยัง แล้วก็ท่านตรวจสอบดีแล้วหรือยังหรือตรวจสอบแล้วแล้วปล่อยผ่าน ใครจะปล่อยผ่านก็ปล่อยผ่านนะครับพรรคประชาชนเองนี่เป็นเพียงหนึ่งเคสที่เราขอส่งสัญญาณเตือนดังๆนะครับว่าเราติดตามจับตาการทำหน้าที่ตั้งแต่ตอนยังไม่มีการทูลเกล้าขึ้นไปจนถึงการทูลเกล้าแล้วผมก็ยังเห็นชื่อนี้อยู่ยังไงก็ฝากทางนายกรัฐมนตรีด้วยครับแล้วก็ฝากทางสื่อมวลชนด้วยว่าคดีนี้ถ้าเกิดตามในปปช.ก็คงจะพอตามได้ถามทางนายกรัฐมนตรีให้ลองตอบดูก็ได้ครับว่าทางนายกรัฐมนตรีคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้หรือจะบอกว่าไม่มีอะไรอีกเหมือนเดิม
ถ้าทางนายกดึงดันที่จะเสนอคนนี้ขึ้นไปครับ แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยพรรคประชาชนพร้อมสอยเลยไหมครับ
เราก็คงจะได้เห็นเอกสารฉบับเต็มครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะครับพรรคประชาชนไม่มีออมมือไม่มีการที่จะบอกว่าเราจะปล่อยผ่านกรณีการแต่งตั้งบุคคลที่มีพฤติการหรือมีหลักฐานว่าจะกระทำผิด ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ครับพรรคประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้านและเราเดินหน้าทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่ถ้ามีกรณีทุจริตซึ่งนี่เป็นเพียงหนึ่ง ในกรณีที่มีการเอามาเปิดเผยก่อนถ้าเกิดการตั้งครม.ครั้งนี้ ทั้งเป็นคำถามกับประชาชนโดยรอบว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ทำไมจึงต้องแต่งตั้งบุคคลนี้แน่นอนว่าพรรคประชาชนไม่มีปล่อยผ่านแน่นอนครับ